การตั้งค่าใน PEAK Payroll กรณีพนักงานลาออก มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าเมนูพนักงาน และกดเลือกรายชื่อพนักงานคนดังกล่าวที่ต้องการลาออก ขั้นตอนที่ สอง กดเครื่องหมาย dropdown ปุ่มตัวเลือก และเลือกหัวข้อลาออก ขั้นตอนที่ สาม ระบบจะแสดง pop-up ยืนยันการลาออก ให้ทางกิจการ ระบุวันที่ออก สาเหตุการลาออก และหมายเหตุได้ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดที่นำออกได้เลยค่ะ โดยข้อมูลเก่าของพนักงานที่ลาออกคนดังกล่าว จะไม่หายไปจากฐานข้อมูลของระบบ เพียงแต่จะไม่สามารถเลือกรายชื่อพนักงานคนดังกล่าว มาทำบันทึกรายการจ่ายเงินเดือนได้ค่ะ
Friend of Business peak account dot com.